สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่างานนี้เป็นงานสุดท้ายของมายแล้วค่ะ นั่นจากมายจบการศึกษาแล้วนะคะ งานในวันนี้นะคะ ก็เป็นงานที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คืองานโครงการสัมมนาและการนำเสนอผลงานสหกิจศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มีการจัดในรูปแบบของออนไลน์และ On-site นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมีการมอบโล่ให้กับสถานประกอบการดีเด่น และให้เกียรติบัตรแก่นักศึกษาที่ทำผลงานสหกิจดีเด่นด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูพิธีเปิดแล้วก็การมอบโล่เกียรติบัตรต่างๆกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศตอนเช้าในช่วงของพิธีเปิดแล้วก็การมอบโล่และเกียรติบัตรให้กับนักศึกษาและสถานประกอบการนะคะ ส่วนในลำดับต่อไปนะคะพี่ต้นจะมีภาพมาฝากเกี่ยวกับการ present งานของนักศึกษาที่ได้รับรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีใครกันบ้างไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะปิยพัฒน์กัลยาณคุปต์นะคะ สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ ประกอบการเอ่อสถานประกอบการบริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเอ่อนำเสนอเกี่ยวกับโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะคะ ซึ่งก๊าซธรรมชาติเนี้ยนะคะก็คือก๊าซที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เป็นเชื้อเพลิงสะอาด นั่นก็หมายความว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
Hello, I'm Miss Pacharaporn Mikam. Now I'm studying at International Business Major. Today I'm going to present about uh, cooperative education on the Operation Department at King Power Quick. King Power Quick is a sub-company of the King Power International for taking care of the King Power Online.
ก็เลือกทำเอ่อรายงานสหกิจนะคะ ในหัวข้อเรื่องขั้นตอนการกระทำธุรกรรมของทางธนาคารนะคะ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ในในรายงานนะคะก็จะมีเป็นเนื้อหาการขั้นตอนการทำธุรกรรมผ่านอิเล็กทรอนิกส์ในแอปพลิเคชัน จี เอช บี ออ ค่ะ ขั้นตอนเบื้องต้นก็จะมีเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนค่ะ แล้วก็การชำระเงินกู้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับการ present งานของนักศึกษาที่ได้เกียรติบัตรนะคะ ที่ได้รางวัลผลงานสหกิจศึกษาดีเด่นนะคะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ ที่ว่ากำลังเตรียมตัวที่จะฝึกสหกิจในปีหน้า หรือว่าน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ สาม ในปีนี้นะคะ อยากให้น้องๆมีการเตรียมความพร้อมหาสถานประกอบการที่โดนใจ หรือว่าสายงานที่ถูกใจนะคะ เพื่อมีความสุขกับการฝึกสหกิจศึกษาในปีต่อไปค่ะ ขอให้น้องๆโชคดีกับการฝึกสหกิจนะคะ ส่วนในวันนี้นะคะมายขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไว้มีโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย